รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การประกวดสาวงามนางสงกรานต์ของเวทีศึก 12 ราศีค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการประชันทั้งสองอย่างค่ะ
ครับผม
ประชันเรื่องความงามแล้วก็ประชันทั้งดวงค่ะ
ครับผม
ท่านอบต.เชิญ
และลำดับนี้พร้อมแล้วขอเชิญชมสาวงามทั้ง 12 ราศีเรียนเชิญ
เชิญค่ะ ไม่เคยเห็นตะลึงพึงพระสวยงาม
วันนี้มีความสุขเหลือเกิน
วันนี้เจริญหูเจริญตา
วันนี้ เจริญหูเจริญตาคล้ายๆนาง12เหมือนกันนะเนี่ย
อย่าสิ
อะ
ไม่ได้เป็นนาง12ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นปุ๊บเจ๊เป็นยักษ์เลย ยังเอ๊ะเคยใส่ชุดไทยบ่อยเราจะเห็นบ่อยคุ้นตา
ค่ะ
ครับ
แต่คนอื่นนี่ไม่คุ้นตาเลยไม่คุ้นตาในที่นี้หมายถึงทุกคนสวยมากสวยกว่าชุดที่หนูเคยใส่ตามปกติประจำวันเลยนะ เอาตัวแม่ก่อนตัวแม่ทางนี้ทางนี้ตัวแม่ใส่บ่อยไหมคะชุดไทย
ค่ะ ใส่บ่อยมากค่ะปกติอยู่บ้านก็จะใส่
เขาอยู่ที่ศาล
อยู่อ๋อ
อยู่ที่ศาลเพียงตา
รู้ได้ไง
ประจำอยู่
ก็อยู่ใต้ติดกันน่ะ
อยู่ติดกัน
ของนาตาลีก็งาม ใส่ให้เคยนะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยทุกคนจะต้องรับน้ำสังด้วยชุดแบบนี้ เอาแต่แล้วนี่ยกมือแล้ว ของปอยล่ะคะปอย
ค่ะ ก็อยู่บ้านเดี่ยวพี่แหม่มอะค่ะ ก็ใส่เป็นปกติเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อันนี้ประจำอยู่ที่ต้นกล้วยค่ะ อันนี้ล่ะคะ มันคุ้นไหมลูก มันคุ้นไหมไม่คุ้น
ก็ถ้าใส่ก็ใส่ได้อะค่ะ แต่ก็
ถ้าเลือกก็อย่าใส่ดีกว่า
ถ้าเลือกได้ไม่ใส่ดีกว่า
ใช่
ไอ้ล่ะไอ้ล่ะ
ก็จริงๆก็มีไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่แต่ก็ปกติร้อยมาลัยอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็
มีบ้าง
ก็แบบว่าให้ชินให้ชิน
ร้อยมาลัยแล้วก็ให้แฟนไปขายที่สี่แยก
แก้มบุ๋มก็สวยนะ หุ่นเขาชะลูดเชียวใส่แล้วดูงาม
ดูดีมาก
อือหือ
ก็ไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ
สักวันหนึ่งในชีวิตคิดว่าจะใส่ไหมคะ รับน้ำสังสักนิดนึงนะลูกนะ
ถามแม่ก่อน
และยิ่งคนไม่คุ้นคือจำไม่ได้เลยว่า
เมื่อกี้ผมเดินมาจำไม่ได้
พันจ๋า
คือหนูต้องการออกซิเจนมากค่ะตอนนี้
ทำไมอ่ะ เจ้าฮะทำไมอ่ะ
เวลาหายใจหนูต้องก้มอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันรัดมาก
รัดค่ะ
ตอนแรกเราเดินผ่านเราจำเขาไม่ได้
ผมจำไม่ได้เลย
ทุกคนรู้สึกไหม
ไม่รู้ว่าใคร
นี่พันเหรออะไรเงี้ย
แล้วน้องคนหนึ่งที่เอากะลามาครอบ
ไม่รู้ว่าสายป่านจะมาทรงนี้ ถ้ารู้ว่ามาทรงนี้จะเอาจงกระเบนให้ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ที่หนีบกะลามะพร้าวอ่ะตั้งแต่
เด็กน่ารักเป็นกุมารเลยเป็นกุมารเลย น้องเอ๊ะ
เอ๊ะก็คุ้นตาเขาใส่บ่อยเพราะว่าเขาเล่นละคร
จงกลกิ่งเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องจอยจอย
น้องจอย
จอยก็กุ้มใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจะหาชุดไซส์เด็กได้ไหมคะ
เป็นคนที่นุ่งสิ้นแล้วคลุมเท้าหมดเลย ต้องพยายามพับขึ้นมานะฮะ
ดูนะต่อเยอะมากใส่เอวไว้
ก็ดูน่ารัก
น้องจี๊บ
น้องจี๊บสวยนะจี๊บ
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
เอา Mint หนูเคยใส่ไหมคะ
เคยเป็นนางรำตอนประถมค่ะแต่หลังจากนั้นพอหน้ามันเริ่มโตขึ้นเนี่ยตามันเริ่มตีบลงเรื่อยๆค่ะตามลักษณะที่ยืด
อ๋อมันจะรำไม่ดีใช่ไหม
เปล่าค่ะมันก็ไม่ค่อยเข้ากับชุดไทยแล้วเราจะไปอยู่ชุดเพศอื่นแล้วค่ะ
ต้องกี่เพ้าต้องกี่เพ้าอันนี้ประชันความงามกันไปแล้วใส่ให้เคยเพราะวันหนึ่งต้องใส่แน่ๆตอนนี้เราจะประชันดวงแล้วล่ะพร้อมไหมคะ อ้าวประจำที่
ประจำครับเชิญ
เปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์จะตกเป็นข่าวเช้า
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องพันตอบว่าราศี
สิงห์นะครับตัวเองนะฮะ
ดูดีนะไม่อยากว่าคนอื่น
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะคือว่า เคยมีพี่ที่เขาดูดวงเนี่ยเขาดูให้ เขาบอกว่าให้ระวังตัวเองไว้ค่ะ
อ๋อ
ตัวเองจะทำตัวเองขาว
อันนี้เขาเช็คดวงของเขามาก่อนเอามาค่ะ น้องไอซ์ตอบว่าราศีเมษค่ะ น้องจิ๊บ
ดูจากอะไรครับ
ที่เดาราศีเมษเพราะว่าเดือนเนี้ยมันเดือนเมษ
ร้อนแรง
เดือนเมษใช่ไหมแล้วส่วนมากเนี่ยคนที่เกิดราศีเนี้ยตัวเองมันจะต้องมีอะไรนิดนึงอะใช่ไหมในช่วงแบบในช่วงวันเกิดตัวเอง
ในช่วงเดือนเกิดของตัวเอง
มันอาจจะต้องแบบคือมันต้องมีไลฟ์ก่อนแล้วค่อยไปดีไงเพราะว่าก่อนหลังวันเกิดไป
อันนี้เป็นเมียหมอลักษณ์หรือเปล่าฮะเนี่ย
อันนี้เนี่ยพยายามมีหลักการนะ เพราะว่าแบบข่าวเช้าเอ๊ะจะเอาใครดีอะไรเงี้ยก็พยายามแบบคิดแล้วนะให้ตอบดูดีไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าแบบโบยให้ร้ายใช่ไม่มีเหตุผลนี่พยายามหาเหตุผลมาแล้ว
อ่ะมาแอรินค่ะ แอรินตอบว่าราศีเมถุนค่ะ
ตัวเองทำไมอ่ะเรามีเหมือนเขาโครงว่าจะเกิดเหตุเหรอ
ก็มันมีมาตลอดเลยนะคะ มันเรื่อยๆแล้วเป็นคนที่แบบเป็นดวงเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะมาเรื่อยๆอ่ะ
เขาขึ้นทางด้านนี้เขาขึ้น
ผู้อับยอมรับพูดตามตรงมาแล้วมันไม่หยุดสักทีก็แอร์ก็คงคิดว่า
น่าจะเป็นตัวเอง
คงมาอีกเรื่อยๆอะค่ะ
แต่พยายามแบบว่าให้ตัวเองเป็นคนดีไง
สมมติว่าถ้าไม่ใช่เราคิดว่าจะเป็นใครนะท่านรอง
ขอบใจ
บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้เรือนเคียง
แต่ไม่ต้องกลัวนะคะแอรินค่ะ รู้สึกว่าทางนี้เขาตอบให้หนูแล้วค่ะราศี ค่ะน้องไอซ์ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ดูจากหน้าตาของสาวๆ แต่ละคนเคยตกเป็นข่าวมาแล้วกันทั้งนั้น แล้วคราวนี้ใครล่ะจะเจอแจ็คพอตต้องตกเป็นข่าวเช้า ช่วงหน้ามาฟันธง ร่วมเปิดศึกโดย ไร้รอยต่อท้อเต็มผืน หลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้คนรุ่นใหม่ไม่ง้อน้ำมันจักรยานไฟฟ้าและสกูตเตอร์ไฟฟ้า LAE ไรพร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศ หยุดปัญหาสิวลดเลือนรอยดำฝ้า ดรสมชายกว่า 38 ปี มินิเมดสเปลชสดชื่นเต็มรสส้ม ไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต